สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ ได้ยินเสียงแอดไหมเนาะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยไทยนะคะ หวยไทยเลขแม่โทรมาบอกนะคะ แล้วก็หวยไทยสูตรใหม่ของแอดนะคะ สูตรใหม่แต่ว่าเน้นบนนั่นแหละค่ะ แต่ว่า ตัวนี้เป็นสูตรใหม่เนาะ สูตรใหม่รวมตัวเจาะแล้วก็ตารางลองดูค่ะ สู้หวยสัญจรนะคะ เราลองของใหม่นะคะ เอาไปพินิจเอาไปพิจารณาแล้วก็เอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ ทุกแนวทางนะคะ ทุกคนทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุด ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะคะ แอดเน้นและก็ย้ำนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอไปเนาะ โอ้ยแอดก็เป็นหูอื้อๆเฮ้ย นี่นะคะนี่เป็นงวดก่อนที่แม่ให้มานะคะ งวดก่อนนี่ก็ไม่เข้านะคะหวยอ่อน86728นะคะ ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีไม่เข้าเลยนะคะ ไม่เข้า น่าเสียดายนะคะ ไม่เข้าเลย นี่นะคะ อันนี้เป็นหวยแม่โทรมาบอกเนาะหวยแม่โทรมาบอกนะคะงวดนี้ก็ได้มาแล้วค่ะ แต่ว่าได้เบิ้ลมานะคะ บนให้572 57นี่ชนกันกับแอดเลยนะคะ แกให้2วิ่ง2ค่ะ วิ่ง2นะคะ วิ่ง2บนนะคะ บนให้572นะคะ ล่างให้วิ่ง2แกบอกว่าหวยสัญจรเอาไปแค่นี้ล่ะแอดก็ลืมถามไอ้หวยที่เราเอามาเล่นหวยลาวกันนะคะ ว่าตัวไหน แอดก็ลืมขอค่ะ ลืมขอมานะคะ ลืมขอทุกคน ก็เลยเอาแค่นี้หวยไทยกันนี่แหละค่ะ ฟุกก็ถูกไปค่ะ ก็ตัดเล่นเอาค่ะ บนก็จะเป็นอะไรอ่ะ572ก็หวยตัวเดียวกันนั่นแหละค่ะ572นะคะ ทุกคนหวยตัวเดียวกันเลยนะคะนี่ เนี่ย572นะคะ แกให้22ล่างนะคะ22ล่างหวยล่างมันไม่สิมี2บ่ค่ะ หวย2นี่มันออกหวยออกบ่อยอยู่เด้ค่ะ2หวยลาวหวยไทยนี่ก็ หวยแกให้วิ่ง2ค่ะ ทุกคนเอาลองดูนะคะ ลองดูปกติแกไม่ให้ตัววิ่งมาเลยค่ะงวดนี้ให้ตัววิ่งมา572แสดงว่ามีบนมี5มี7ป่ะค่ะ57นี่ก็ชนกันกับแอดเลยนะคะ เพราะว่าแอดเด่น5 6 7บนนะคะ แต่ล่างแกให้เบิ้ลนะคะ ล่างแกให้เบิ้ล22นะคะ เอาใครเห็นคลิปนี้ก็แคปเอานะคะ เม็ดเดียวก็หวยน่าลงทุนอยู่ค่ะ ถ้าถูกก็ฟุกไปนะคะ เขาอาศัยได้เต็มๆนะคะ เขาอาศัยได้เต็มๆเขาก็ได้กัน ช่วงนี้ไม่ค่อยถูกนะคะ ไม่ค่อยถูกตั้งแต่ให้เรามาถูก3งวดแล้วก็ไม่ค่อยถูกเลยนะคะ เจ้าของแต่ว่าวินเขาก็ถูกกันอยู่นะคะ ที่ให้วินมาเนาะแต่ว่าที่แกจับให้ไม่เข้าเลยนะคะ แกได้หวยมาเนี่ยแหละแกก็เอามาบอกนะคะ ถ้าชอบด้วยกระจัดค่ะงวดนี้หวยสัญจรซะด้วยนะคะ572นะคะ สวยอยู่ได้572ก็ได้572นี่ชนแอดอยู่ ลองเอาไปพินิจพิจารณาก็วิเคราะห์ค่ะ ถ้าว่าบนเนาะแกบอกว่าบนให้572แค่คู่เดียวค่ะ เม็ดเดียวนะคะ ล่างให้22 มันสิไปออกอยู่บ่ค่ะ 22 เฮ้ย 22 เว้าก็เว้าเถอะ แอดตามหลายปีเลย ไม่ออกเลยค่ะ หวยไทยออกยากมาก เว้ย ถ้าออกงวดนี้เพิ่นสิบ่ดังบ่ค่ะ เอานี่แหละค่ะ แคปเอามาดูหวยไทยสูตรใหม่แอดบ้างนะคะ นี่นะคะ หวยไทยสูตรใหม่แอดทำสู้หวยสัญจรนะคะ ทุกคน ทั้งตารางด้วยนะคะ ก็บนอย่างเดียวเน้นบนนะคะ เพราะว่า 5 6 7 ให้บนนะคะ ถ้ามาล่างก็โตไผโตมันค่ะ เด่นนะคะ 5 6 7 นะคะ 56 57 58 66 67 68 นะคะ 79 77 78 หวยไม่ใช่หวยจะมีเบิ้ลจริงๆ บ่แอดก็จับเบิ้ลได้ 2 คู่เลยนะคะ แอดจับเบิ้ลได้ 66 77 นะคะ ทุกคน แล้วก็ให้ 56 59 เม็ดเดียวนะคะ วัดดวงนะคะ 56 59 แอดให้เม็ดเดียวนะคะ 56 59 นะคะ 3 ตัวแอดให้ 563 ค่ะ 593 นะคะ 563 593 คืออะไรวะติ <laughs> เอาอายุตัวเองรวมกันค่ะ อายุ 35 ย่าง 36 ก็เลยเอารวมกันซะเลย เห็นมันมีในตารางพอดีนะคะนี่ ก็เลยเอารวมกันซะเลยนะคะ แอดอายุ 35 เนาะ วันที่ 6 ก็จะ 36 เต็มนะคะ ก็เลยเอา 356 359 นี่แหละค่ะ เอามารวมกันค่ะ เผื่อใครชอบด้วยนะคะ โอ้ย ก็ซื้อบ้าๆเนี่ยนี่แล้วเนาะ หาถืกนี่นะคะ 567 นะคะ 56 57 58 นะคะ 66 67 68 79 77 78 แอดจับได้แบบนี้นะคะ แอดจับได้แบบนี้ 572 นะคะ 6983 นะคะ 57 567 568 577 578 นะคะ 667 668 677 678 เราก็มารอลุ้นไอ้นั่นนะคะ สูตรเล่นทั้งวันเนาะ สูตรกำลังวันของวันที่หวยไทยออกว่ามันจะ เอ้ย สูตรนั้นนะสู้หวยสัญจรได้เกือบทุกงวดเลยนะคะ เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ ทุกคนนี่ เอาแคปเลยค่ะ เผื่อมีคนชอบด้วยนะคะ แอดจัดนี่แหละ เป็นสูตรใหม่สูตรเพิ่งทำเป็นงวดแรกนะคะ งวดแรกสูตรนี้นะคะ ตัวเจาะแล้วก็ตารางนี่แหละค่ะ สูตรแอดค่ะ อันนี้สูตรแอดนะคะ ชน 6 ล้าน ชน 5 6 7 บนนะคะ ทำเป็นงวดแรก แล้วก็เหมือน 28 มันจะต่อยอดได้ค่ะ อาจจะเป็น 28 38 48 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนมันจะต่อยอดได้เลยนะคะ ต้องรอดูค่ะ ถ้ามันต่อยอดได้แสดงว่าอีกสูตรหนึ่งก็เข้าเนาะ โอ้ย แอดบ่ค่อยเอียงดอกค่ะ หวยไทย เอาตรงๆนะคะ หวยไทยแอดไม่ค่อย มันไปไม่ได้ ทุกคน มันซื้อไม่ได้ค่ะ เอาแค่ตัวที่เราชอบค่ะ ตัวสองตัวก็พอนะคะ แอดก็เลยให้เม็ดเดียวนี่แหละค่ะ ใครชอบด้วยก็จัดนะคะ ส่วนตัวแอดก็จัดเลขตัวเองค่ะ เลขตัวเอง เลขวันเกิด เลขอายุ เลขน้อง เลขอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ สูตรก็หาเลือกเอาค่ะ สูตรก็หาเลือกเอานะคะ อันนี้คือความชอบส่วนตัวนะคะ ไปไม่ไหวหรอกค่ะ ตามสูตรนะคะ แต่แอดก็ให้เม็ดเดียว 56 59 ไม่รู้จะเข้าไหมนะคะ หรือจะมาเลขดังบ่ดังเลขไหนคะ มันสิหลบเลขดังระวังเด้อ หวยจะหลบเลขดังจริงๆเด้ทุกคน ไม่เข็ดกัน ไม่เข็ดพวกเราเนี่ย <laughs> ไม่เคยเข็ดค่ะ มันอยู่ในสายเลือด มันอยู่ในเส้นเลือดใช่ไหมคะ เอาไปหมานไปเฮงไปปังกันนะคะ นี่เนาะ ให้มันครบ 8 นาทีนะคะ ทุกคน แอดก็เมิดแฮงค่ะ เหมือนไม่ค่อยสบายตัวนะคะ บ่มีหยังสิเว้าแล้วเด้เฮ้ย ฮ้อนเอาคักเนาะ ฝนตกบ่เนาะ ฟังพวกเจ้า เป็นกำลังใจให้พี่น้องทั้งเหนือทั้งใต้เด้อ ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ ขอให้ทุกปลอดภัยเนาะ แอดก็ส่งกำลังใจให้ค่ะ ส่งกำลังใจให้เด้อ ขอให้หมานให้เฮงให้ปัง ให้เพิ่นถืกสามตัวตรงเนาะ ยามใดเฮาสิได้เฮยกช่องกัน โอ้ย แอดว่าซั่น จะแม่นเข้าคักเข้าแน่ คือบ่มีแน่เนาะ เนาะ เมื่อไหร่เราจะได้แบบว่ามีบุญวาสนาร่วมกันเนาะทุกคนเนาะ ดวงเฮาสมพงษ์กัน เอ้ย ได้เฮเม็ดเดียวเต้ ถืกยากคักค่ะ โอ้ หวยร้อยแปดพันโตเนาะ แอดก็เมื่อยค่ะ วันนี้เป็นเหนื่อยๆ เพลียๆ นะคะ ทุกคน เหนื่อยๆ เพลียๆ ใจจริงว่าอยากจะพักหวยลาวนะคะ พักไม่ได้ค่ะ หนักกว่าเก่าอีก ว่าอยากจะพักนะคะ พักบ่ได้ มันอยู่ในสายเลือดบัดนี้แอด เอานี่แหละค่ะ หมานเฮงปังไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาคอมเมนต์นะคะ รับชมรับฟังนะคะ ฝากรับชมคลิป รับชมโฆษณานะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกแนวทางที่มาวางให้นะคะ มาแบ่งปันเนาะ เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะ แบ่งปันกันเนาะ FC ชอบก็จัดไปค่ะ ชอบของท่านไหนก็จัดไปนะคะ มีแต่คำขอบคุณนะคะ มีแต่คำขอบคุณทั้งนั้น เอามาแบ่งปันกันค่ะ ทุกคนแบ่งปันกัน เฮาแบ่งปันเจ้า เจ้าแบ่งปันเฮาเนาะ นี่แหละค่ะ ก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอให้หมานเฮงปังไปด้วยกันนะคะ ช่องนี้ก็ร้อยแปดพันหวยนะคะ ชอบตัวไหนก็จัดเอาค่ะ แอดก็ไม่รู้หรอกค่ะ หวยออกจะออกอะไรนะคะ มักค่ะ มัก มักค่ะ มักตัวเลขค่ะ ก็เลยเอามาโสกันนำทุกคนนี่แหละค่ะ มักค่ะเนี่ย สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดี สวัสดีค่ะ